สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำการนำแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ของเก่านะครับ เราจะมาฟื้นฟูกัน และจะทำเป็นแบต สิบสอง โวลต์แบบง่ายๆ ใช้งานต่างๆนะครับ รูปร่างหน้าตาออกมาเป็นอย่างไร ขอเพื่อนๆติดตามรับชมนะครับ ก่อนอื่นลุงตุ้ยขอแนะนำอุปกรณ์ที่จะใช้งานก่อนนะครับ ก็คือแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ของเก่านะครับ เอามาหุ้มนำมาใช้ใหม่นะครับก็จะมีลุงตุ้ยจะใช้ สิบสอง ก้อนนะครับ แบบนี้จะมี แผ่นนิกเกิลตัวเชื่อมนะแบตเตอรี่เข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีพลาสติกหดนะครับ ในการหุ้มแล้วก็จะมี แจ็คตัวเมียกับแจ็คตัวผู้ เราจะเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะใช้ตัวไหน เดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนนะครับ แล้วก็มีสายไฟพอประมาณนะครับ อาจจะใช้ยาวกว่านี้ก็ได้ เรามาดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ เราก็จะมีกล่อง จับแบตเตอรี่แบบนี้นะครับทำเป็นอย่างนี้นะครับ ทั้งหมดสี่ก้อน นี่ขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกมันก็จะเป็นหัวหยักๆแบบนี้ และตรงขอบก็จะมีรอยหยักแบบนี้นะครับ นี่เขาเรียกขั้วบวกนะครับ ถ้าเป็นเรียบๆอย่างนี้เขาเรียกขั้วลบอย่างนี้นะครับ เราก็จะมาทำทีละหนึ่งชุดนะครับ ชุดละสี่ก้อนอย่างนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็จะใช้แผ่นนิกเกิลเนี่ยนะครับ เชื่อมแบบนี้เลยอย่างนี้นะครับ นี่วางไปแบบนี้ทุกแผงเลยนะครับทำทั้งหมดสามชุดก่อนนะครับ อันนี้ขั้วบวก จะใช้แบบที่จ้ำ เป็นเครื่องจ้ำหัวแบตอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะไปทำก่อนนะครับ
ก่อนที่เราจะทำการบัดกรี แผ่นนิกเกิลนะ เราก็ต้องทำ สี่อันนี้ให้ติดกันด้วยการใช้กาวร้อนแบบนี้นะครับ เราทำให้มัน เกาะกันเป็น เป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะครับ เราก็มาทำการบัดกรีตัวนี้กันเลยนะครับ ตรงนี้ขั้วบวกต้องอย่าให้ผิดนะครับ บวกก็คือบวกทั้งหมดนะครับ อ่า แล้วเราก็วางลงไปแบบนี้นะ อ่า แล้วเราก็ทำการบัดกรี ตัวนี้เลย นี่ นะครับไล่ไปเลยนะครับ ก็จะได้หัวแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นหัวจำแบบนี้เลยนะครับ อ่าต่อไปเราก็ทำอย่างนี้สามแผงเลยนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะนี่เมื่อเราทำเป็นแผงแบบนี้ได้ทั้งหมดสามแผงแล้วนะครับอันนี้เราก็ จำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ เป็นแบบนี้เลยคราวนี้บวกกับลบตรงนี้ห้ามชนกันนะครับนี่หักออกไว้นี่นะครับ อ่ามันก็จะเป็นอย่างนี้ทั้งหมด สามแผงเลยอย่างนี้นะครับ ลุงตุ้ยอาจจะจำตรงนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไม่ไม่ตรงนะครับแต่เราไม่ได้มองตรงนั้นนะครับเราจะมองการใช้งานของของเขานะครับเมื่อเราได้สามแผงแบบนี้แล้วนะอันดับแรกเลยเราเอาเราก็เอาขั้วบวกมาก่อน นะอันที่เป็นขั้วบวก นี้นะครับนี่เราจะเอาขั้วนี้เป็นขั้วบวกนะครับเราหยิบออกมาเลย อ่าตรงนี้ลุงตุ้ยจะตัดให้มันสั้นนิดนึงนี่นะครับ อ่าตัดให้มันสั้นนิดนึงนี่นะครับ นี่อันนี้เป็นขั้วบวกเราวางไว้นะครับข้างล่างเป็นขั้วลบนะ อ่าถ้ามันหลุดนะเพื่อนเดี๋ยวเราก็ต้องบัดกรีให้มันเชื่อมสนิทนะครับอ่าตัวนี้ถือว่าหลุดอันนี้ยังยังถือว่าหลุดใช้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวลุงตุ้ยจะบัดกรีแล้วกันนะครับนี่เพราะว่าเครื่องมันปิดไปแล้วอ่าอย่างนี้นะครับ เราก็จะเอา ขั้วบวกตั้งแบบนี้ก่อนนะครับต่อไปสลับด้วยขั้วลบนะครับนี่ขั้วลบเราต้องตัดตรงนี้ออก อ่าเดี๋ยวก่อนนะอ่าเราจะตัดตรงนี้ออกนะครับ นี่ได้แบบนี้แล้วเราจะดูอะไรนะครับ อ่าบวก อ่าอันนี้ขั้วบวกนะครับ อ่าอันที่สองก็จะต้องเป็นขั้วลบนะครับมันจะสลับกันแบบนี้นะ จะเอาเป็นขั้วบวกข้างบนบวกบวกสองแถวอย่างนี้ไม่ได้นะครับตรงนี้ต้องเป็นลบก่อนนะครับให้สลับกันลงไปแบบนี้ นี่ต่อไปอันที่สามถึงจะเป็นขั้วบวกนะครับ อ่ามันจะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆมีบวกลบแล้วก็บวกสลับกันอย่างนี้นะครับสามแถวนี้ต้องสลับกัน อย่างนี้นะครับ แล้วเมื่อเราหันกลับไปดูข้างล่าง เดี๋ยวลุงตุ้ยจะทำให้ดูนะครับ ให้มันนี่ก่อนอ่าเมื่อเราหันลงไปดูข้างล่างเห็นไหมครับนี่ข้างล่างอย่างนี้นะมันก็จะเป็นลบบวกแล้วก็ลบมันจะสลับกันอย่างนี้นะครับนี่ ลบบวกแล้วก็ลบแถวนี้ ลบ แถวกลางบวกแถวริมก็ลบอย่างนี้นะครับกลับกันอย่างนี้นะจะได้ไม่งงนะเพื่อนๆเมื่อเราทำแบบนี้ได้แล้วขั้นตอนต่อไป เราจะต้องเชื่อม เชื่อมด้านไหนก่อนก็ได้นะครับ อ่าเราจะทำด้านไหนก่อนก็ได้ก่อนที่เราจะทำเพื่อนเราก็หาหนังยางมารัด ให้แน่นก่อนก็ได้นะครับ เราจะเอาหนังยางรัดไว้ก่อนอย่างนี้นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะเพื่อนๆเราต้องดูให้ดีนะขั้นตอนพวกนี้มันผิดไม่ได้นะเพราะมันถ้ามันใส่สับกันหรือหรือวางไม่ถูกตำแหน่งอ่ะมันก็จะช็อตได้นะครับมันก็จะแบตจะเสื่อมไปนะครับโอเคเมื่อเราได้แบบนี้แล้วเรามาเตรียมเครื่องบัดกรีกันก่อนนะครับถ้ามันยังไม่แน่น เพื่อนเราต้องหาวิธีทำให้มันแน่นกว่านี้ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะเพื่อนๆต่อไป อันแรกนี้เราไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับให้เราอนุกรม แถวกลางก่อนนะครับระหว่างแถวกลางกับแถวล่างหรือจะไปแถวนี้กับแถวนี้ก็ได้นะครับแต่นี่เราจะเอาเห็นเห็นภาพเลยนะครับว่าตรงนี้แถวแรกนี่ขนานไปเฉยๆนะครับแถวที่สองนี้เราจะทำการอนุกรมกันนะครับตามนี้เลยแบบนี้เลยนะครับนี่ เราก็จะตัด แผ่นนิกเกิลขึ้นมาก็กะเอาเลยนะครับนี่ ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ ปึ๊บ นี่ ประมาณอย่างนี้นะครับเราตัดให้มันพอดีแบบนี้นะครับทั้งหมดสี่แถวเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็ทำการวางเข้าไปนี่นะครับ อ่าแล้วเราก็บัดกรีเลย นะครับ มันก็จะได้ เป็น หนึ่งแถวบวกอย่างนี้นะครับส่วนอันนี้อนุกรมกันนะครับต่อไปเราจะมาสลับเพื่อนดูดูเช็คให้เรียบร้อยนะครับดูความแน่นหนาของเขาด้วยอันไหนยังไม่แน่นก็ จัดการให้เรียบร้อยนะครับนี่ตุ้ยก็บัดกรีไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะครับ <laughs> แต่ทำให้ดูเป็นแนวทางนะครับนี่ต่อไปเราจะมากลับข้างกันนะครับ อ่าเรารู้ละตรงนี้นะต้องดูให้ดีนะครับนี่มันผิดนะครับไล่ให้ดีนะอันนี้ขั้วบวกนะครับอ่าพอลงมาข้างล่างปุ๊บไล่ลงมา มันก็จะกลายเป็นฝั่งนี้นะครับนี่ขั้วบวกยังอยู่เหมือนเดิมนะครับไปพอเรากลับข้างมาปุ๊บเราดูความเรียบร้อยนะครับนี่ อันไหนมันทำท่าไม่ไม่ค่อยแน่นเราก็บัดกรีเลยนะครับนี่เราแก้ไขได้ตอนนี้นะครับ ข้างนี้ก็ต้องอนุกรมกันนะครับนี่ต่อกันอย่างนี้มาต่ออย่างนี้ไม่ได้เหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะครับต้องสลับขั้วมาเป็นขั้วนี้นะครับนี่ตามนิ้วที่ลุงตุ้ยชี้ให้ดูเลยนะดูด้านนี้ก่อนอีกทีนึงปึ๊บเราต่อล่างใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้นะครับเอามาอย่างนี้ปุ๊บนี่กลับให้ดูเราก็ต้องต่ออย่างนี้นะครับสอง สาม สี่แทนเหมือนกันนะครับ เราก็ใช้แผ่นนิกเกิลเหมือนเดิมเลย เราก็จะมาต่อตัวนี้นะครับอันนี้ผิดไม่ได้นะเพื่อนเราต้องวางแบบนี้นะ นี่วางแบบนี้ปึ๊บ อ่าเราก็ตัดออกนี่นะครับ นี่ ด้วยก็จะวางแบบนี้นะครับ กันแบบนี้ไป นี่นะครับ นี่เราต้องไม่ไม่ไม่เผลอมาทางนี้นะเพื่อนๆเราต้องดูให้ดี อ่าต่อไปเราก็วางตัวต่อไปอย่างนี้นะครับวางไปจนครบ นี่กลับมาอย่างนี้จะได้ไม่ผิดพลาดอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะเพื่อนกันพลาดนะ เพื่อนเราควรจะเอาผ้าเทปตัวนี้ปิด ปิดเอาไว้เพื่อเผื่อไม่ให้มันไปโดนนะครับนี่เราก็ปิดตรงนี้ไว้ก่อน นี่นะครับนี่ปิดเอาไว้ก่อนอ่าเผื่อมันเผลอไปโดนอย่างนี้นะครับนี่เราก็ทำแบบนี้ไป นี่ แล้วเราก็ลอกอันนี้ออกเพื่อนเราก็จะได้แบบนี้ เพื่อนอย่างนี้นะอ่าขั้วนี้เป็นขั้วลบใช่ไหมครับอันนี้เป็นขั้วบวกนะอ่านี่เราได้ขั้วบวกแล้วอันนี้นี่นะ อ่าขั้วลบต้องมาต่อตรงนี้นะครับ เมื่อเราได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วเรามาดูตรงนี้กันนะว่าเราจะได้แบตสิบสองโวลต์หรือเปล่าอันนี้ขั้วลบนะครับ นี่ขั้วลบอันนี้ขั้วบวก เรามาดูกันนะครับเราก็จะมาวัดด้วยเครื่องวัดของเรานี่นะครับเราปรับไปที่ยี่สิบดูนะครับ ว่ามันจะได้สิบสองโวลต์ตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับเรามีไฟ สิบสองจุดสองสาม ด้วยนะครับนี่สิบสองโวลต์เพื่อนจะเอาไปใช้งานอะไรก็ได้เช่นพัดลมอ่าบลูทูธลำโพงเห็นไหมครับ อ่าพัดลม ดี ซี นะครับสิบสองโวลต์อ่าแล้วก็ อ่าของเล็กๆน้อยๆที่เราจะใช้ก็คือไฟฉายสปอตไลท์ก็ได้นะนี่สตาร์ทมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะเพื่อนแต่ถ้าเพื่อนจะเอาไปสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ ลุงตุ้ยบอกก่อนว่าแบตที่เราทำขึ้นมาเนี่ยมันเป็นแค่แบตแค่จัมนะครับสมมุติถ้าเพื่อนจะเอาไปใส่มอเตอร์ไซค์ ใช่ไหมครับพอเพื่อนต่อบวกต่อลบเสร็จเรียบร้อยแล้วพอเพื่อนสตาร์ทติดปุ๊บเพื่อนก็ต้องเอาออกนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีระบบป้องกันไม่มี บี เอ็ม เอส นะครับลุงตุ้ยไม่ได้ทำระบบนั้นนะแต่ลุงตุ้ยจะทำแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยทำแล้วเอาไปใช้งานพอใช้เสร็จสตาร์ทมอเตอร์ไซค์เสร็จเพื่อนก็ต้องถอดออกนะครับนี่เอาแบตเตอรี่ตัวนี้ออกมาเพราะว่ามันระหว่างที่มอเตอร์ไซค์มันทำงานเนี่ยนะ มันจะเก็บประจุไฟเข้าไปมากๆเลยมันไม่มีตัวตัดนะมันก็จะมันก็จะอันตรายนะครับรถจะพารถเสียได้เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นแค่แบตชั่วคราวแบตสำหรับจัมใช้งานเล็กๆน้อยๆอย่างที่ลุงตุ้ยบอกนะครับและเวลาเราจะชาร์จเดี๋ยวลุงตุ้ยจะทำตัวชาร์จให้ดูนะครับลุงตุ้ยทำไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวพอมันแข็งแรงแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยเอาพวกนี้ออกนะครับเมื่อเรารู้แล้วเรามีแบตสิบสองโวลต์ใช้แล้วนะเราจะมาต่อกันอันนี้ จะเป็นสายที่เราใช้เอาไปใช้งานนะครับชาร์จตัวนี้ที่เราจะเอาเอาไฟเข้าไปชาร์จสตาร์ทไฟเข้าไปในนี้นะ ลุงตุ้ยจะต่อวันไหนก็ได้จะใช้ตัวเมีย หรือจะใช้ตัวผู้ก็ได้ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับสมมุติว่าเรามีหัวตัวนี้แล้ว เราทำติดเอาไว้ ห้อยเอาไว้ตรงนี้สมมุตินะเราห้อยไว้ตรงนี้นะ และตัวที่เราจะเอาไปชาร์จเนี่ย มันก็จะต้องมาแบบนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวลุงตุ้ยทำให้เห็นภาพก่อนนะนี่ตัวนี้ที่ลุงตุ้ยทำขึ้นมาที่ชาร์จจากไฟบ้านจาก เอ ซี มาเป็น ดี ซี นะครับลุงตุ้ยก็จะใช้ตัวนี้เนี่ยลุงตุ้ยทำไว้หลายหัวเลยเห็นไหมครับจะใช้แบบคีบก็ได้ แบบตัวผู้ก็ได้แบบตัวเมียก็ได้อย่างนี้นะเนี่ยลุงตุ้ยทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่าลุงตุ้ยทำสามแบบแบบนี้นะถ้าสมมุติว่าเราใช้ตัวนี้เป็นตัวเมียติดไว้ที่ตรงนี้ใช่ไหมครับเราก็จะเอาตัวนี้เป็นตัวผู้เพื่อที่จะมาเสียบเข้าไปแบบนี้ถูกไหมครับปลั๊กไฟตัวนี้ไปเสียบที่ปลั๊กนะตัวนี้นะแล้วก็สายแปลงออกมาก็จะมาเลือกใช้อ่าถ้าลุงตุ้ยบอกเมื่อกี้นี้ว่าถ้าตัวนี้เราติดเราก็ต้องใช้ตัวนี้มาเสียบนี่ก็ทำการชาร์จแบตแบบนี้นะครับก็กลับกันถ้าเผื่อเพื่อนใช้ตัวนี้เอาตัวนี้มาเป็นแทนตรงนี้ เพื่อนจะต้องใช้ตัวนี้มาเสียบอย่างนี้ใช่ไหมครับนี่มันก็กลับกันแบบนี้ ง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ทำให้เห็นภาพนะครับอันนี้ลุงตุ้ยก็ไว้ใช้งานอยู่แล้ว นะครับตัวนี้ทำให้เพื่อนเห็นเฉยๆตกลงเราจะมาใช้ตัวนี้กันนะครับสำหรับเพื่อนที่ที่ยังไม่มีแบบลุงตุ้ยนะ เพื่อนก็ใช้ตัวนี้หรือตัวนี้ก็ได้แล้วทำแบบที่ให้เลือก นะลุงตุ้ยจะใช้ตัวนี้นะครับ เราก็ทำการต่อสายออกมาเลยนี่เอาไหน บวกลบลุงตุ้ยเคยบอกแล้วใช่ไหมครับแบบนี้นะว่าขั้วบวกคือแกนใหญ่ๆอันนี้ แกนใหญ่ๆแบบนี้คือตรงกลางเป็นขั้วบวกนะครับส่วนอันเล็กๆสองขานี้เป็นขั้วลบ จะใช้ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะครับอ่าเราตัดสินใจเลือกเอาเราก็ตัดทิ้งไปขาหนึ่งอย่างเงี้ยนี่นะครับ นี่ ตัดทิ้งไปเลยอย่างนี้นะครับนี่เอาออกไปเลยก็จะเป็นบวกกับลบมีสองขาอย่างนี้นะอันใหญ่บวกอันเล็กลบอย่างนี้นะครับเราก็จำสายให้ถูกต้องนะครับด้วยสายไฟที่เราเตรียมไว้ สีแดงอันบวกเราก็ใส่เข้าไปนะครับต่อมา เราจะมาทำการบัดกรีกัน ขั้นตอนต่อไปอันนี้ก็บวกนะครับดูให้ดีนะอันนี้บวกนะครับนี่หัวหยักๆแบบนี้บวกแล้วก็ ใส่เข้าไปเลยที่นี่ก่อนก็ได้นะเพื่อน เอาขั้วบวก ใส่นี่ก่อนนี่บัดกรีตัวนี้ นี่ ปึ๊บ เติมตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ อืม แล้วขั้วบวกใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่แตะเข้าไป ขั้วบวกแตะเข้าไปอย่างนี้นะครับต่อไปก็ขั้วลบ แล้วก็แตะเข้าไปเหมือนกัน นะครับ นี่เดี๋ยวเรามา ทำชุดนี้ก่อนนะครับ สีดำเราก็ใส่เข้าไปท่อหดนี่นะครับ แล้วก็หุ้มเข้าไปอย่างนี้นะครับสีแดงลุงตุ้ยมีท่อหดสีเขียวก็แทนกันไปได้นะครับนี่ แล้วเราก็ลนไฟนะครับ นี่นะครับนี่กดให้แน่น แล้วเราก็ลนไฟ นี่นะครับเราก็ได้ได้สองอันนี้มา นี่นะครับ นี่สีดำกับสีแดงบวกกับลบต่อไป เราก็จะมาจ้ำการที่เราจะมาจ้ำที่หัวตัวนี้นะเพื่อนเราต้องดูไม่ผิดนะอ่าเราก็บวกใช่ไหมครับนี่เราก็แต้มที่ไปตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ปอกสายเข้าไป ปั๊บ นี่ ทั้งสองเส้นเลยนะครับบวกกับลบ นี่ แล้วก็ไป นี่ อืม แตะเข้าไป นี่แตะเข้าไป นี่นะครับ บวก เจือนี้นะครับ อ่าเราก็ต้อง เติมน้ำยาเข้าไปที่ตัวนี้ก่อน นี่นะครับ นี่บวก เราก็ทำการบัดกรี เติมน้ำยาที่ สายไฟก่อนนะครับนี่ เติมเข้าไป เติมเข้าไป นี่ เติมยาเข้าไป ตัวนี้นะครับ นี่ บวกนะครับนี่เราก็ใส่เข้าไป ปึ๊บ นี่เลย เห็นไหมครับนี่ขั้วบวกนะ อันนี้ขั้วลบ ก็ทำเหมือนกัน ขั้วลบแตะเข้าไป นี่นะก็เป็นอันเสร็จนะครับเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนี่คือ ตัวที่เราจะไว้ไปชาร์จกับไฟที่เราจะเอาเสียบเข้าไปชาร์จแบตตัวนี้นะครับนี่ เพื่อนก็ห่อให้มันดีหน่อยก็ได้นะทำให้มันแข็งแรงอันนี้ลุงตุ้ยทำให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะครับเพื่อนอาจจะมีวิธีเก็บที่ดีกว่านี้ต่อไปเรามาดูตัวนี้กันอันนี้ไฟมันยังอยู่ สิบสองโวลต์อยู่นะครับตอนนี้นะครับ อันนี้เราก็ปลดตัวนี้ออกได้เลยนี่ พอได้แบบนี้แล้วเพื่อนนี่ ติดกาวตัวนี้ลงไป เราก็จะได้ บวกลบอันนี้เราก็จะสังเกตง่ายละสีแดงนี่คือบวกใช่ไหมครับ เราก็ลองแตะดูเลยนะครับ ว่ามันยังได้อยู่หรือเปล่า นี่สิบสองโวลต์นะครับโอเค เมื่อเรารู้ว่ามันใช้ได้แล้ว ก็มาถึงขั้นตอนการห่อกันเราจะมาห่อ ให้มันแข็งแรงด้วย พลาสติกหดแบบนี้นะครับนี่ เราจะต้องใช้งานเขาแล้วนะนี่นะครับ เราก็ทำแบบนี้เลย เอาทีละขั้นตอนก่อนนะ ขั้นตอนแรกก่อน ปึ๊บนี่ เราก็วางลงไป นะครับ นี่ เราก็ทำการห่อแบบนี้เลยนะครับ เอาทีละข้างเลยนะครับ อันนี้ลุงตุ้ยก็ไม่ค่อยถนัดห่อนะ <laughs> ก็พยายามห่อให้มันดูดีที่สุด <laughs> เพื่อนอาจอย่าว่ากันนะเพื่อนอาจจะห่อได้สวยงามแต่ลุงตุ้ยทำได้แค่นี้นะ เนี่ย อ่าลุงตุ้ยก็ทำได้แค่นี้เพื่อน นี่ ลุงตุ้ยก็ห่อได้แบบประมาณอย่างนี้นะ นี่ครับ มันก็จะเป็นหัวมาแบบนี้นะครับนี่ นี่ แล้วเราก็ ทำการ นี่เพื่อนเราก็มี แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ใช้ได้เหมือนเดิมอย่างดีเลยนะครับเพื่อนอันนี้ป้องกัน กันน้ำกันอะไรได้เพราะว่าท่อหดตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับแต่เพื่อนก็อย่าไปโดนความร้อน มากๆนะครับเดี๋ยวมันอาจจะละลายได้แต่ลุงตุ้ยบอกก่อนว่าลุงตุ้ยห่อไม่ค่อยเก่งนะครับลุงตุ้ยก็ทำให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆได้ทำได้ประมาณนี้นะครับแล้วเพื่อนก็มีแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ใช้ลองวัดดูเรื่อยๆนะเพื่อนเพราะว่าเวลาเราทำไปเนี่ยเราไม่รู้ว่าอ่ามันไปโดนขั้วตรงไหนหลุดหรือเปล่า อ่าเราก็เช็คดูไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับได้แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ไปใช้งานอย่างที่บอกนะครับเพื่อนจะไปใช้งานอะไรก็มาคีบที่ตรงนี้ออกไปก็ได้นะครับนี่มาจับที่ตรงนี้ นะครับ อ่าสองหัวนี้เพื่อนจะต้องเพื่อนอาจจะไปดัดแปลงเป็น เป็น หัวชาร์จนี่กลับกันกับตัวนี้ก็ได้นะเนี่ยเพื่อนก็ต่อหัวนี้ ต่อสองขาเนี้ยขึ้นมาใช้กับตัวนี้เอาไปเสียบ ใช้งานอีกก็ได้นะครับอันอย่างนี้ลุงตุ้ยทำให้ดูแบบหลายๆแบบนี้เพื่อนจะเอาตัวคีบมาคีบก็ได้นี่นะครับ เวลาใช้งานก็ใช้แบบนี้ก็ได้นะมีตัวหนีบแบบนี้นะอ่าเพื่อนก็หนีบขั้วลบนี้นะอันนี้ขั้วบวกนี่นะครับแล้วเพื่อนก็เอาสายตรงนี้ไปใช้งานหรือไปอะไรก็ได้อย่างนี้นะครับ มันเป็นได้หลายแบบนะแล้วแต่เพื่อนๆนะครับหรือว่าเพื่อนจะทำเป็นหัวแบบนี้ ก็ได้ เนี่ย ต่อ บวกกับลบแล้วเพื่อนก็เอาตัวเนี้ย ไปชาร์จหรือไปใช้งานมันสลับได้หมดเลยนะครับแต่ที่สำคัญนะเพื่อนๆเวลาเพื่อนเอาไปชาร์จ เวลาแบตมันหมดเพื่อนเอาไปชาร์จชาร์จไฟที่ว่านี้นะ เพื่อนก็ช่องชาร์จประมาณแค่อุ่นๆก็พอนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มี บี เอ็ม เอส ไว้ตัวตัดนะครับแต่ว่าเราทำแบบบ้านๆพื้นๆแบบสไตล์ลุงตุ้ยนะครับเพื่อนก็เอาไปใช้งานถ้าชาร์จเต็มที่ก็สักสองชั่วโมงก็ได้แล้วแต่นะครับแต่อย่าชาร์จตลอดวันทั้งวันทั้งคืนนะครับอย่างนั้นไม่ไม่ใช่นะครับ ชาร์จแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงก็เต็มที่แล้วพอแบตอุ่นๆก็พอแล้วก็เอาไปใช้งานพอหมดแล้วก็เอามาชาร์จใหม่อย่างนี้นะครับอันนี้เป็นแบบ สไตล์ลุงตุ้ยนะครับไม่ได้มีตัวตัดไม่ได้มี ตัวควบคุมอะไรนะครับเพราะตุ้ยก็ทำใช้งานแบบ แบบเป็นส่วนตัวของเราอะนะอย่างที่บอกนะครับถ้าเพื่อนจะไปสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ก็ใช้ได้นะครับสิบสองโวลต์เนี่ยแต่เพื่อนสตาร์ทเสร็จเพื่อนก็ต้องเอาออกนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เอาแบตเตอรี่ออกไม่เอาแบตเตอรี่ตัวนี้ออก ไฟที่มันปั่นมาจากมอเตอร์ไซค์อ่ะมันจะเอาไฟเข้าไป มาใส่เข้าไปเยอะๆมันไม่มีตัวตัดนะครับมันก็อาจจะเป็นอันตรายได้ก็คือหมายถึงว่าแบตจะเสื่อมหรือไม่อาจรถจะเสียได้เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นตัวใช้ชั่วคราวนะครับไปใช้กับไฟสิบสองโวลต์นะเช่นปั๊มลมก็ได้นะปั๊มลมที่สูบจักรยานเล็กๆอ่ะ ของขนาดสิบสองโวลต์นะอันนี้ก็ใช้ได้นะครับตัวนี้ก็ไปดัดแปลงใช้ได้แล้วก็อะไรอีกอะสปอตไลท์บลูทูธนะลำโพงอะไรพวกนี้ พัดลมมือถือแต่ต้องเป็นสิบสองโวลต์นะครับอันนี้ได้หมดเลยนะครับนี่คือสิ่งที่เราประดิษฐ์กันขึ้นมาวันนี้นะครับนี่ราคาไม่กี่ตังเลยนะครับเพราะว่าลุงตุ้ยก็มีอุปกรณ์เก่าๆอยู่แล้วพวกนี้นะครับที่สำคัญเราก็ต้องดูให้รอบคอบนะครับอย่างนี้ต่ออย่าผิดนะครับถ้าเพื่อนไม่เข้าใจ หรือยังดูไม่ละเอียดก็ค่อยๆศึกษาเอานะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับดูตามแบบที่ลุงตุ้ยทำแบบนี้นะครับนี่ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ คลิปนี้ถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับลุงตุ้ยพาทำด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับให้มีสันติสุขมีความรักในครอบครัวสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงมั่งคั่งร่ำรวยกันทุกๆคนเลยนะครับ สวัสดีครับ